นี่นะครับก็เกิดไม่อยู่ในชุดเรื่องมันเริ่มแล้วก็จะมาเล่นเกม Sonic Forces ใน EP ที่6ยังไงล่ะ กว่าจะมาถึง EP ที่6เนี่ย มันใช้เวลา30 เดือน กว่าจะมาถึงโอเกอร์ชังเลยแม่ง เออไอ้เหี้ย30 เดือนไม่ใช่ประมาณ1วัน EP ที่6แล้วนะครับ EP จะเยอะไปถึงไหนโอ้ไอ้กรงเล็บสุดแหลมคมไอ้สลามน้ำกับไอ้ซุปเปอร์ทาโก้ซุปเปอร์ทาโก้ซุปเปอร์ทาโก้ซุปเปอร์ ชื่อแม่งยาวจะเป็นผีเป็ดเลยค่ะ มาวิ่งแข่งกันว่าใครจะชนะ ฮ่าฮ่าฮ่ามาลุ้นน้ำใจเลยใช่ไหมล่ะผู้ชม มาดูกันว่าใครจะชนะมีคนเศษหนังขี้ปากมันด้วยเลยว่า นี่แกแย่งขี้ปากฉันไปทำไม แกกินขี้ฟันกู เยอะ ไม่มีคนอ๋อคนโง่คนโดนแล้วนั่นคือไอเล็บสุดแหลมคมนี่เอง วายควายกูรู้ตั้ง100 ปีว่ามึงจะเสกมาตรงนั้น อ้อยนี่กูแหยงตัวนี่ อย่าเป็นแลกะไอ้คือไอ้มีกันควาส อ้อยเป็นใครอีกแล้วอ่ะ ไม่โดนว่าแล้ว100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพวกมึง กูคิดอยู่ในใจว่าพวกมึงจะเสกขี้ปากมาใส่กู เย่เลยคนที่หนึ่งปรากฏว่าฮีโร่ซินิกบาร์ได้คนที่หนึ่งแล้วนะครับ หวัดดีทาโก้ว่าสมนาอุ้ยวิกิบิกิโลไปเท่าไหร่นะผู้ชม ในคลิปกูอยู่ไหนเนี่ย
โทรศัพท์พับได้เครื่องใหม่ของย่า
อุ้ยโทรศัพท์พับได้น่ากินว่ะไม่ใช่ I live life ทำไมไม่เต็มว่าอุตส่าห์กูได้คนที่หนึ่งมา100 ปีทำไมแกไม่ได้ฉันได้คนที่หนึ่งมา1,000 คนแล้ว ผมคิดว่าผมอยากจะเลือกเทลแมงมุม เขาเป็นเทลแมงมุมไงเห็นข้างหลังเขาไม่นานมันเป็นแมงมุมอ่ะ
เหียปากใส่หน้าตืด
มึงไงหน้าตืด โอ้ยไอตัวคนเล็กสุดแหลมคม2 ตัวไอตัวตาขาวไอตัวบิกโต ไอโซนิกเล็บยาว เฮ้ยวิ่งท่าถึงน่ารักมากเลยเนี่ย โหจะเก็บหนาไว้ไหนไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ สำคัญตรง speed นี่แหละตรง speed ใหญ่ๆตัวเล็กเนี่ยแหละ เนี่ยมันจะสำคัญที่สุดเห็นจักรวาลก็เป็นได้คนก็คนโดนนะครับผู้ชม เฮ้ยเหม็นเยี่ยวเว้ย เยี่ยวใครวะสัตว์ ย่ายิงขี้ปากขี้ฟันยิงจักรแล้ อ๋อดีแล้วที่สุดเลยเฮ้ย ใครค้างอยู่ข้างบนอ๋อ ปาก ยันเล่เกมเลสกันเลยคุณจิกา จึบจึบโดนแล้วรู้ได้ไงเนี่ยเสียมาแค่3ก้อนเองนะทำไมแกยังหลบได้ล่ะ ลีดิกซึกดิคายอันเล็กซึกนาย ตอนนี้กูอยู่คนที่4กูเสียเปรียบที่สุดแห่งจักรวาลตอนนี้เริ่มไม่เสียเปรียบแล้วครับโอเคยังเสียเปรียบอยู่ แล้วบอกว่ากูไม่เสียเปรียบหาพ่อมหรือ ล่า อันนี้แค่ไรสมัยไอ้ที่นี่บวก2ไอ้ที่นี่บวก19กูเลเวล10แต่
I need a kunai. This is correct.
ทำไม ต้องยืนท่าอย่างนั้นด้วยไม่เข้าใจ
Wait, why are you not pouring it properly?
What 3 4ดาบ หุบป่าไปซะแบต กูไม่ชอบมึงกูถ่ายคลิปไปไกลๆ บอกให้ว่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวอีกไม่กี่ล้านปีที่แล้วกูจะเกิดใหม่ เขาว่าช่างหมิ่ง เยี่ย กูจะอัปเกรดสีแบบเต็มคาราเบลแต่มันต้องหยุดดิชะงักไปด้วยไอ้ชมพูโอ้ my god โอ้ my god อัปเกรดสีแล้วอัปเกรดสีแล้วอัปเกรดสีแล้ว This is sky Automatic like comic a best a physical a physical body a little quabis a little bit because little I guess I got me kai อ่ะโอ้โหมดมีซะด้วยเอ้ยของมีเยอะแยะมึงไม่แย่งเฮียอะไรของกู หัดสั่งสอนตัวเองซะมั่งสิเว้ยเออดีแล้วเนี่ยไม่มีใครหลบได้เลยเห็นปะ หลบได้ไงอ่ะมึงใช้เวทมนต์กินปากขี้ปากจูเหล็กเต๋อไหลไปชิ้นๆใช่ไหมได้ อร่อย ตรงนี้แหละงงสุดๆไปเลยอ่ะ ในไงของคุณโดนแล้วนั่นก็คือไอ้เขียว ว้าย นี่เนี่ยใส่แม่งว้ายโง่โดนแล้วว้ายโง่ไอ้โง่ไอ้ไก่เหี้ยไก่เหี้ยใส่เหี้ยใส่เหี้ย โคตรโง่ไอ้คนนั้นพูดจาไม่พอเยอะแต่ทำไมคนดูมันเยอะจังแบบนี้นี่ทำไมไม่เห็นโดนแบนเลยอ่ะขี้โกง แต่มากาตุกแบบอาหารชั้นดีสุดยอด แล้วคนที่สามว่าไอ้เหี้ยสันเหี้ย โอ้ย-2กูตบข้อขาว เกิด8 เกมขี้ปาลูกศรใส่ตูดศัตรูให้ศัตรูที่ขี้แตกมาใส่หน้าเธอ กดดิ กด เอา แล้วจะเด้งเข้าไปดีเพซาโตหาพ่อมันเหรอ อัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับ เทลของข้าอยู่ที่คาอัปเกรดสีนะครับ ตอนนี้ มูยังไม่รีบก็ช่างแม่งนะคะ ตอนนี้เทลกูอัปเกรดสีแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เราเหนื่อยล้าจากการเล่นจักรแลดมจักรแลดมขี้ฟันดมขี้ปากมั่ง หรือว่าดมกลิ่นเตาตัวเองอะไรเหี้ย อัปเกรดสีทำไมของกูมีแต่กราฟเกรดกานั่นเลย ไม่ได้เปิดสมัครเลยเนี่ยกู ขอจบไปแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าถ้าเกิดสปันเลยแค่สาลายบิ๊กคอ